สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเบิ่งหนังของเรานะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับเรื่อง Peninsula ซึ่งเป็นภาคต่อของ Train to Busan ก็ได้ถูกปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสปอยเรื่อง Train to Busan ตั๋วนรกซอมบี้คลั่งค่ะ เป็นหนังซอมบี้ที่ไล่ล่ากันอย่างดุเดือด โหดมันแล้วก็ระทึกได้ใจสุดๆ เป็นหนึ่งในบรรดาหนังเกาหลีที่ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการภาพยนตร์เกาหลีใต้ เป็นหนังภาคแรกที่เข้าฉายเมื่อปี สองพันสิบหก ทำรายได้ทั่วโลกไปเกือบ สามพัน ล้านบาทเลยล่ะค่ะ แถมยังถูกใจคนดูทั่วไป และหลายๆคนนั้นนะคะ ยกให้เป็นหนังซอมบี้ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ผู้สร้างพยายามเข็นภาคต่อออกมา จริงๆแล้วจะพูดได้ว่า Peninsula เป็นภาคต่อของ Train to Busan ได้อย่างเต็มปากหรือเปล่าสำหรับแอดนะคะ คิดว่า เจ็ดสิบต่อสามสิบ เท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าว่ามันจำเป็นต้องดู Train to Busan มาก่อนไหม ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะ แต่ว่าถ้าเราดูมาบ้างแล้วนะคะ มันก็จะเพิ่มอรรถรสในการดูเพิ่มมากขึ้น Peninsula นะคะจะใช้นักแสดงใหม่เซตใหม่เรื่องราวใหม่ๆ เพียงแต่ว่าเรื่องราวของ Peninsula รอบนี้เนี่ยจะย้อนกลับไปเหมือนไปต่อจาก สี่ ปีที่แล้วจาก Train to Busan เท่านั้นเองค่ะ หลังการล่มสลายของคาบสมุทรเกาหลีนะคะ กลายเป็นดินแดนร้างที่ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไปใกล้ ประชาชนที่หนีรอดออกมาได้ ต้องอพยพหรือหนีตายออกนอกประเทศ จองซอกพระเอกของเรื่องรับบทโดยคังดงวอน เขาเป็นทหารเกาหลีใต้ที่กำลังพาครอบครัวหนีตาย ขึ้นเรือไปยังประเทศญี่ปุ่น แต่ระหว่างทางที่ขับรถไปที่เรือเนี่ย พวกเขาได้เจอกับครอบครัวหนึ่งกลางทางนะคะ เพื่อเข้ามาขอความช่วยเหลือค่ะ แต่แล้วจองซอกเลือกที่จะใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ เขาจึงตัดสินใจไม่รับครอบครัวนั้นขึ้นรถค่ะ แต่ว่าระหว่างทางที่ขับไปที่เรือนะคะ โชคชะตาก็ไม่เข้าข้างเอาซะเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหนึ่งในผู้โดยสารของเรือนะคะ ติดเชื้อและกำลังจะกลายเป็นซอมบี้ค่ะ สุดท้ายแล้วจองซอกของเราก็ไม่สามารถช่วยชีวิตพี่สาวและหลานชายของตัวเองไว้ได้ เขาและพี่เขยรอดตายอย่างหวุดหวิดเลยละค่ะ จากนั้นเรือได้เปลี่ยนทิศทางมุ่งตรงไปที่ประเทศฮ่องกง จองซอกและพี่เขยของเขาได้ใช้ชีวิตที่ฮ่องกงนะคะ ในฐานะผู้อพยพจากเกาหลี แต่ว่าสายตาของคนฮ่องกงนั้นมองพวกเขาเหมือนเป็นตัวเชื้อโรค แต่แล้วก็มีเหตุให้ทั้งสองคนต้องกลับไปที่คาบสมุทรเกาหลีใต้อีกครั้งนะคะ เมื่อแก๊งมาเฟียที่ฮ่องกงได้ว่าจ้างจองซอกและพี่เขย และคนเกาหลีอีกสองคนกลับไปขนเงินกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ที่อยู่บนรถนั้นกลับมา โดยพวกเขาจะรอที่ท่าเรืออินชอน ถ้าจองซอกทำสำเร็จเงินที่ได้จะถูกแบ่งออกให้คนละ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ค่ะ แต่เมื่อพวกเขาได้ไปถึงที่นั่นนะคะ พวกที่รออยู่ไม่ใช่แค่ซอมบี้อย่างเดียวนะสิคะเพื่อนๆ แต่เป็นพวกมนุษย์ที่รอดตายด้วยกัน และทำตัวเป็นเจ้าถิ่นคอยดักจับผู้ที่หลงทาง เอามาเล่นเกมหนีตายซอมบี้ และพี่เขยของจองซอกนะคะ ถูกจับตัวไปเล่นเกมด้วยค่ะ ส่วนคนเกาหลีอีกสองคนที่ตามมาด้วยนะคะ เสียชีวิตค่ะ แล้วก็ตัวจองซอกเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่ประกอบไปด้วยแม่แล้วก็ลูกสาวสองคนและคุณตาสุดเพี้ยนอีกหนึ่งคน ที่คอยพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาเนี่ยได้ติดต่อกับผู้หญิงที่ชื่อเจน ผ่านคลื่นวิทยุและเธอจะมารับพวกเขาที่นี่ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อคุณตาเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหลังจากที่จองซอกได้เจอกับครอบครัวนี้นี้เนี่ยเขาก็จำได้เลยว่า เธอคือผู้หญิงคนที่เขาไม่ได้รับขึ้นรถมาด้วยตั้งแต่ตอนต้นเรื่องนั่นเองค่ะ เหตุการณ์หลังจากนี้ก็คือการออกตามล่ารถบรรทุกที่บรรจุเงินกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ที่พวกคนโฉดเอาไปไว้ในแหล่งกบดานของพวกมันนะคะ โดยที่พวกมันไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าในรถเนี่ยมีเงินมากมาย แถมยังมีโทรศัพท์ที่เอาไว้คอยติดต่อกับคนบนเรือที่ท่าเรืออินชอน ถ้าพวกเขาได้รถและโทรศัพท์ พวกเขาก็สามารถขับรถและไปที่ท่าเรือ และจะสามารถหนีออกจากมหาสมุทรเกาหลี ดินแดนซอมบี้นี้ได้แน่นอนค่ะ ซึ่งอุปสรรคของพระเอกที่ต้องเจอก็คือซอมบี้จำนวนมหาศาล และยังมีผู้คนที่ไร้มนุษยธรรม แถมยังต้องบุกเข้าไปช่วยพี่เขยของตัวเอง ที่กำลังอยู่ในการแข่งขันหนีตายจากซอมบี้อีกด้วยนะสิคะ โดยภาพรวมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโทนหนัง Peninsula เนี่ยมันคนละเรื่องกับ Train to Busan อย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชินกับเรื่องราวในครอบครัวของ Train to Busan แล้วก็ชินกับตัวละครพ่อลูกในภาคแรกนะคะ แล้วก็จะรู้สึกสยดสยองกับภาพของซอมบี้ใช่ไหมคะ แต่ในภาคนี้เนี่ยของ Peninsula เนี่ยแทบจะไม่มีประเด็นอะไรให้เห็นแบบนั้นเลยล่ะค่ะ แต่สิ่งที่โดดเด่นสำหรับ Peninsula นะคะ ก็คืองานสร้างงาน ซี จี แล้วก็ความระห่ำฉากแอคชั่นต่างๆของเขานะคะ โดยเฉพาะฉากขับรถหนีตายนะคะ ที่ดูเหมือนหนังแข่งรถเลยเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในแง่ของหนังเรื่องนี้เนี่ย Peninsula เนี่ย แอดว่ามันยังไม่โดนใจแอดเท่าไหร่เลยอะค่ะ ตัวละครอย่างจองซอกที่รับบทโดยคังดงยอนนะคะ ยังไม่สามารถสร้างความรู้สึกให้คนดูผูกพันเหมือนกับตัวละครตัวนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากกงยูใน Train to Busan นะคะ ที่เรารับรู้และเข้าถึงตัวละครตัวนี้ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลยนะคะ ส่วนครอบครัวแม่ลูกนะคะ ก็พอจะมีสีสันบ้างค่ะ โดยเฉพาะคู่พี่น้องนะคะ กับฉากที่ขับรถตอนต้นเรื่องที่แสนจะบ้าระห่ำแต่บางทีก็ดูเกินจริงไปมากๆเลยล่ะค่ะ ความสมเหตุสมผลของตัวเรื่องที่หลายจุดมันยังไม่ make sense นะคะ ความเดาง่ายของบทหนัง แล้วก็บทสรุปที่มันบังเอิญจนเกินเหตุ และสุดท้ายนะคะ ซอมบี้ที่ดูใน Peninsula เนี่ย มันยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากับ Train to Busan เลยใช่ไหมคะ ถ้าใน Train to Busan เนี่ย เราจะลุ้นทุกครั้งที่ซอมบี้ปรากฏตัว แต่ใน Peninsula เนี่ย มันเหมือนกับว่าเอาซอมบี้นะคะ มาวิ่งเล่นไปทั่วเมือง เหมือนเอามาประดับซะมากกว่าค่ะ ถ้าให้มองนะคะว่า Peninsula เป็นหนังเดี่ยวที่ไม่ใช่ภาคต่อของ Train to Busan เนี่ย ก็จะบอกได้เลยนะคะว่าเขาทำหนังออกมาดีนะคะ แต่ก็มีหลายจุดที่แอดเนี่ยแอบผิดหวังอยู่เหมือนกันค่ะ และแน่นอนว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Peninsula กับ Train to Busan เนี่ยนะคะ Train to Busan ชนะอย่างแน่นอนค่ะสำหรับแอดนะคะ Peninsula ก็สนุกค่ะ โดยเฉพาะความบ้าระห่ำฉาก ซี จี แต่เนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ make sense เท่าไหร่นะคะ ขอให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ไปดูกันมาหรือยัง หรือว่าดูมาแล้วให้คะแนนกันมาเท่าไหร่ อย่าลืมเม้นบอกข้างล่างด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพวกเราในลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ